สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระเนื้อดิน ปีลึกมาแนะนำนะครับ พระที่เห็นอยู่นี้เป็น พิมพ์พระพุทธโคดมนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวสร้างนะครับ เมื่อพ.ศ. 2505 นะฮะเนี่ยฮะดินเก่าดี ปีลึก เนี่ยฮะสวยเดิมดูง่ายนะครับ แต่พิมพ์อาจจะกดมาไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอ หรือดูตามคำอธิบายติดต่อได้หลายช่องทาง ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ ได้ทุกอย่าง ที่สำคัญคือเรารับประกันแท้นะครับ ในร้านนี้รับประกันแท้ทุกองค์ เก๊คืนเต็มนะครับ ขอบคุณมากครับ